ก็โอเคครับวันนี้นะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับผม
แล้วก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายครับผม
แล้วก็ ช่างเด่นเชียงรายนะครับวันนี้ ผมจะพามาลบโค้ดนะครับลบโค้ดนะครับ สำหรับรถนะครับที่ติดรหัสนะครับแล้วก็ รถที่เคยทำเครื่องนะครับผ่าเครื่องหลายๆครั้งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลบโค้ดก่อนนะครับเพราะเพื่อจะได้นะครับคืนค่าเดิมหรือว่าไม่มีรหัสติดในกล่องนะครับคือเป็น standard นะครับจากโรงงานมาเลยนะครับ
แต่
ก็ ตัวนี้นะครับเป็นรถ step สามนะครับ ปลั๊กสีแดงให้หาปลั๊กสีแดงนะครับรถทุกคันจะมีปลั๊กสีแดงนะครับรถ Honda นะครับถ้าเป็นเวฟร้อยสิบตัวใหม่ๆนะครับจะอยู่ นี่นะครับอยู่จุดนี้นะครับ ให้เราถอดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเวฟร้อยตัว step สาม
เอาง่ายๆดูเรือนเลย
อ่า
เรือนลิ้นเร่งถ้าเป็นเรือนใหญ่เนี่ยคือ step สาม
อ่า อ่าให้
step สามจะอยู่ข้างหน้า
โอเคอันนี้เป็น step สามนะครับปลั๊กจะอยู่ด้านหน้า
ถ้า ถ้าตัวนี้เล็กๆเรือนเล็กๆเรือนตัวเนี้ยเล็กๆเป็น
นี่
step สี่ step ห้าจะอยู่ตรงนี้
อืม
อ่าร้อยสิบไอ
โอเคนะครับก็คือรถ
อ่าแค่นั้น
Honda ถ้าจะทำการลบนะครับสามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ อ่านี่ลบลบก่อนเนาะแต่ reset เดี๋ยวทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ
ใช่เพราะตัว
ก็คือหาเนี่ยหาปลั๊กแดงนี่ครับ แล้วก็ถอดฝามันออกมาเดี๋ยวขอดูฝานิดนึงฝามันอยู่ไหน
อยู่ติดกับตัวนี้เลย
โอ้มีหลายคนบางทีถอดไม่ออกนะครับถอดยังไงก็ถอดไม่ออกเดี๋ยวผม จะบอกวิธีถอด
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง คือถ้ามันติดอยู่อย่างเงี้ยนะ ผมจะสอนวิธีเอาออกเลย
นะมันมีหลายท่านนะครับเอาเอาไม่ออกนะครับ
ผมผม ผมจะสอนวิธีเอาออกเลยนะอย่างงี้นะ
มันจะเป็นฝาเหมือนล็อกของชั้นเนาะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ครับ
ให้ง้างตัวนี้นะ เนี่ยนะ
อ่ะชี้ชี้นะ
เนี่ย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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ่านะครับตัวที่อยู่ด้านในนะครับ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยง้างเสร็จปุ๊บดึงสายตัวนี้ออก
ดึงเลยนะครับดึงเลย
แต่ว่าตัวนี้มันต้องถอดข้างหน้าออกหมดเนี่ย
อ่าต้องถอดฝาครอบด้านหน้านะครับตัว step สามถ้า step สี่มันจะหาง่าย
หรือ หรือถ้าใครทำง่ายก็มือล้วงอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ใครสะดวกใครสะดวกมัน
มันจะยากเดี๋ยวลบโคตรยาก ถอดดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับตัว step สาม
อ่า คือพอดีคันนี้เขารื้อไว้แล้วไง
เออแล้วก็ถูกใจเราเลยนะครับ
อ่า
ก็ให้เราหาสายไฟแบบนี้นะครับ
สองอัน
นี่นะครับสองแล้วก็ปอกเป็นสายอ่าเห็นทองแดงสองข้างเลยแบบนี้นะครับ อ่ะช่างเหลี่ยมจัดการนะครับ
อ่า
ถอดฝาออกมาแล้วนะครับให้ดูหงายปุ่มนะครับหงายปุ่มนะครับปุ่มเล็กๆนะครับ เห็นปุ่มเล็กๆไหมครับมันจะมีอยู่คนเดียวนั่นแหละนะครับปุ่มที่ไฟล็อกฝานะครับ แล้วก็เสียบสายไฟที่เราเตรียมไว้นะครับ
ถ้าหงายขึ้นเนี่ยอยู่ซ้ายมือเราเลย
อ่าให้หันให้มันหันหาตัวเราเนาะ
หันเข้าหาไงจะอยู่จะอยู่ซ้ายมือเลยเราจับมือซ้ายอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับเผื่อใคร
อืม แต่ถ้าแต่ถ้าคว่ำลงก็จะเป็นขวา
เอาบอกให้เอาดูดูไอ้หงายอย่างเดียวเออหงายหงายอย่างเดียวเลยจบไม่ต้องคว่ำเราแล้วลงกัน ไอ้สีสายไฟน่ะมันเป็นมีหลายสีนะครับไม่
อ่าใช่
ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ
automatic กับสีไม่เหมือนกันนะ
เออให้หงายปุ่มอย่างเดียวครับเนี่ยปุ่มล็อกฝานะครับหงายแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ อ่าพอหงายเสร็จปุ๊บอ่ะ ช่างเหลี่ยมทำไงเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ
เปิดที่กุญแจ
แล้วก็นับในใจก็ได้ไม่ต้องไปดูไฟก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องดู
เออไม่ต้องดูก็ได้เนาะ
นับเลยหนึ่งสองสามถอดออกถอดเข้า
เออถอดถอดต่อแล้วเสียบเข้าถอดออกเสียบเข้าอ่ะช่างเหลี่ยม
เออแค่นี้ เนี่ยหนึ่งสองสามถอดเข้าถอดออกเนี่ย
ถอดเข้าเสียบออก
เออ
อืม ถอดออกเสียบเข้า
ถอดออกเสียบเข้า
โอเคนะครับประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็ปิดเลย
อันนี้เราปิดกุญแจเสร็จเลยอันนี้คือลบโค้ดแล้ว
เสร็จ แล้วก็ปล่อยคาไว้เลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้วก็ไป ก็ไปเสียบตรงเซ็นเซอร์
อ่ะถ้ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงไหนเราเปิดให้ดูดิ
ก็จะค้าง
อ๋อแต่ถ้าเราเราลบโค้ดเสร็จนะมันจะกระพริบ แต่ถ้าเราเสียบแล้วเช็คใหม่คือถ้า
เอาใหม่ไหมล่ะเอาใหม่ไม่ถ้าถ้ามันไม่มีรหัสอ่ะ
อ่า
มันก็จะขึ้นค้างหมดเลย
มันจะค้างค้างเลยใช่ไหมมันจะค้างขึ้นเลยนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันมีรหัสมันจะกระพริบยาวเลยใช่ไหมคือเราลบสำเร็จปุ๊บมันจะกระพริบยาวพอเราเปิดขึ้นมาใหม่มันจะเป็นติดค้างแบบนี้
เออ กระพริบ กระพริบยาว ติดค้างแบบนี้ใช่
อืม อ่ะให้ช่างเหลี่ยมลบลบอีกรอบแล้ว
คืออันเนี้ย จะไม่ติดนะเห็นนะมันไม่ติด
อ่าเราเปิด
ไม่ติด
ปึ๊บ ดึงเสียบนะครับนับหนึ่งหนึ่งสองสาม
เออแต่
อ๋อนี่คือมันไม่ติดรหัสแล้วแปลว่าแปลว่าเราลบแล้วโอเคครับใคร
มันไม่ติดรหัสแล้ว ใช่
รถติดรหัสนะครับหรือว่ารถสะดุดนะครับหรือว่าทำเครื่องผ่าเครื่องเงี้ยผมอยากให้ทำการลบโค้ด reset นะครับทุกคันนะครับ
ไม่บางคน ถอดถอดปลั๊กเซนทรงเซนเซอร์ออกไงแล้วเผลอเลอเผลอไปเปิดเปิดสวิตช์กุญแจไง
ลืมปิดกุญแจ อืมแต่อาการนี้มันแก้รถสะดุดได้ไหม
ช่วยได้นะ
ช่วยได้นะเป็นบางเป็นบาง
แต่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  step สามอะ ตัวเนี้ย มันจะต้องล้างเรือน
อืมอืม
เพราะตัวนี้จะปัดโหมงไม่ได้
โอเคเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่แล้วกันถ้างั้นคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวรอดูอ่า
ใช่
reset นะครับลบโค้ด reset ไปพร้อมกันเลยนะครับว่าทำแบบไหนนะครับอ่าวิธีนี้คือลบโค้ดก่อนนะครับก็ถ้าอยากใครอยากเช็ครหัสนะครับว่ามันติดไหมนะครับให้เราเสียบสายแบบนี้นะครับหงายปลั๊กอย่างนี้แล้วก็เปิดกุญแจนะครับถ้าติดค้างคือแปลว่าไม่ติดนะครับคือไม่ติดรหัสนะครับให้เรา ไม่ต้องลบโค้ดก็ได้นะครับ
ใช่
เนาะ reset กล่องไปเลยได้ไหมแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วไม่ติด reset กล่องได้
อ่าโอเค
คืนค่าโรงงานได้เลย
โอเคครับก็คือถ้าใครอยาก reset ก็รอดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ
ช่องของช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ
อ่าเป็นภาษาไทยนะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับแล้วก็ช่างชาโคราชนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ